ยังอยู่ที่เดิมเลยมันตีไม่ได้ มันต้องมุดเข้าไปตี เงียบ ใส่ตุ้มใส่ตุ้ม ใส่ตุ้ม มันต้องมุดเข้ามา แม่งก็ไม่กัดเหมือนเดิม <laughs> เวียนเลย อย่าพัน ดัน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 แล้ว ดันแต่ไม่กัด ดันมาตัวหนึ่ง ดันมาอยู่แถวๆนี้ ไม่เอาเว้ย ตรงนี้แม่งโคตรรู้เลยวะ ไม่กัด ถ้าเกิดมันกัดมันกัดไปแล้วเนี่ยมันไม่เอา ไม่กัด หา โดนจนได้อะ เอาจนได้อะ โดนอีกหนึ่งแต้มครับผมกบยางแก้คันจิ๋ว น้ำนี่น้อยครับทั้งสองฝากเลย ฝากไว้ด้วยครับผม ตีให้มันเนียนอ่ะมันก็เลยกัดครับผมไซส์สวยๆงั้นเลยวันนี้ที่ได้ครับ โอเคเลย กบยางแก้คันจิ๋วล้วนๆเลยครับผม เหยื่อของมันต้องมีครับ สุดยอดมากครับผม